If you like that, check these out.
สวัสดีแฟนๆช่องทุกคนนะครับ ตอนนี้เรามีเพจ Facebook กลุ่มแล้วก็ ไอ จี นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเช้า เผยการเจรจาสัญญาใหม่โอบาส่งสัญญาณดี เดอะแอตแลนติกรายงานข่าวว่าการเจรจาสัญญาใหม่ของปีแอร์เอมริกโอบามยองเป็นไปในทิศทางบวก นักเตะมีความสัมพันธ์ที่ยอดเยี่ยมกับอาร์เตต้าและยังติดต่อกับเอดูอีกด้วย มันเป็นสัญญาณสำคัญของดีลนี้ ซึ่งซานเยฮีเป็นผู้เจรจาต่อรองในนามของอาร์เซนอล โดยทั้งสองฝ่ายแสดงความเต็มใจที่จะหาข้อตกลงร่วมกัน บาเยิร์นพร้อมเปิดศึกปืนชิงลายเซ็นแบ็กดาวรุ่งนกขมิ้น ทีมบาเยิร์นตกเป็นข่าวคว้าตัวแม็กอารอน ฟูลแบ็กทีมนอริชซิตี้ที่เคยตกเป็นข่าวกับอาร์เซนอลหลังจากที่แชมป์บุนเดสลีกาพร้อมที่จะร่วมชิงลายเซ็นของดาวเตะทีมชาติอังกฤษยู ยี่สิบเอ็ด ดาวเตะวัย ยี่สิบ ปี ได้ตกเป็นเป้าหมายของบรรดาท็อปทีมในยุโรป หลังจากที่ทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจ แม้ว่าทีมของพวกเขาจะตกชั้นจากศึกพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ก็ตาม เจ้าตัวนั้นก็เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ทีมเลื่อนชั้นขึ้นมาเมื่อซีซั่นที่ผ่านมา โดยแนวรับรายนี้ได้ตกเป็นข่าวจะกลับไปค้าแข้งที่ลอนดอน ซึ่งอาร์เซนอลและท็อตแนมฮอสเปอร์ต่างก็ให้ความสนใจในตัวดาวรุ่งรายนี้ ตามรายงานจาก Sky Sport Austria ว่าทีมบาเยิร์นได้เตรียมที่จะยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการสำหรับอารอน หลังจากที่แชมป์เมืองเบียร์ต้องการเสริมทัพของพวกเขา สื่อนั้นมีรายงานว่าบาเยิร์นจะยื่นข้อเสนอจำนวน สิบแปด ล้านปอนด์สำหรับดาวรุ่งรายนี้ แม้ทีมนกขมิ้นจะตั้งค่าตัวเอาไว้ที่ ยี่สิบเจ็ด ล้านปอนด์ก็ตาม สื่อเผยปืนสดแห้วหลังดาวรุ่งฝอยทองเตรียมต่อสัญญากับสปอร์ติ้ง อาร์เซนอลพลาดที่จะคว้าตัวโจเอลสันเฟร์นันเดส ดาวรุ่งทีมสปอร์ติ้งลิสบอน หลังจากที่เจ้าตัวเตรียมต่อสัญญาฉบับใหม่กับทีมดังแดนฝอยทอง ดาวเตะวัย สิบเจ็ด ปี กลายเป็นสตาร์รายล่าสุดที่ขึ้นมาจากอะคาเดมี่ของสปอร์ติ้งที่เป็นผู้แจ้งเกิดคริสเตียโนโรนัลโดและบรูโน่เฟร์นันเดส โดยสื่อในโปรตุเกสได้รายงานว่าปีกรายนี้ได้ตกเป็นเป้าหมายไปค้าแข้งที่เอมิเรตส์สเตเดียม หลังจากทีมไอ้ปืนใหญ่ตัดสินใจใช้เงื่อนไขฉีกสัญญาจำนวน สี่สิบ ล้านปอนด์ อย่างไรก็ตามทอล์กสปอร์ตเชื่อว่าโจเอลสันจะทำการต่อสัญญาฉบับใหม่และอยู่กับสปอร์ติ้งลิสบอนต่อในช่วงซัมเมอร์นี้ ดาวรุ่งรายนี้ได้ถูกนำไปเปรียบเทียบกับไอคอนของทีมชาติโปรตุเกสอย่างโรนัลโด และเป็นดาวรุ่งที่เด็กที่สุดของสโมสรที่ได้ลงสนาม กับลำคูตี้บอกปืนขอเวลาตัดสินใจอีกหน่อย ฟิลิเป้คูตินโญ่เพลย์เมเกอร์ตัวยืมของทีมบาเยิร์นขอเวลาปืนใหญ่อาร์เซนอลในการตัดสินใจอนาคต แม้ก่อนหน้านี้เคยตอบปฏิเสธทีมดังจากกรุงลอนดอนไปแล้ว บาร์เซโลนาต้องการโละคูตินโญ่ทิ้งในช่วงซัมเมอร์นี้ หลังจากทีมบาเยิร์นที่ยืมตัวนักเตะมาใช้งานในซีซั่นนี้ ไม่ใช้เงื่อนไขซื้อขาด และเคียซูรับเซียน เอเย่นส่วนตัวของเขา ก็ได้พูดคุยกับหลายสโมสรในพรีเมียร์ลีกถึงความเป็นไปได้ในการย้ายทีมของนักเตะ ตามการรายงานจากสปอร์ต สื่อชื่อดังแดนกระทิงดุ ระบุว่าแมนยู แมนเชสเตอร์ซิตี้ และเชลซี ต่างบอกผ่านโอกาสเซ็นสัญญากับคูตินโญ่ในช่วงซัมเมอร์นี้ ทว่าอาร์เซนอลยังคงแข่งขันกับท็อตแนมฮอสเปอร์และเลสเตอร์ซิตี้ในการชิงตัวนักเตะ โดยเดอะกันเนอร์ได้ยื่นข้อเสนอไปแล้วด้วย เดิมทีคูตินโญ่ได้ตอบปฏิเสธอาร์เซนอลไปแล้ว หลังจากพวกเขาต้องการให้นักเตะลดค่าเหนื่อยลงมา อย่างไรก็ตามในตอนนี้ นักเตะได้กลับมาพิจารณาข้อเสนอใหม่อีกครั้ง และขอให้อาร์เซนอลให้เวลาเขามากขึ้นในการตัดสินใจ ด้านมิเกลอาร์เตต้าชื่นชมในตัวคูตินโญ่เป็นอย่างมาก และอยากได้ตัวมาร่วมทีมเอมิเรตส์สเตเดียม ขณะเดียวกันบาร์เซโลนาก็ขอค่ายืมตัวเขาที่ สิบแปด ล้านปอนด์ และต้องการให้สโมสรใหม่แบกรับภาระค่าเหนื่อยส่วนใหญ่ สองแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ของนักเตะด้วย อาร์เตต้ารับปืนต้องหาแนวรับใหม่หลังมุสตาฟี่พักยาว มิเกลอาร์เตต้ากล่าวว่าอาร์เซนอลต้องการที่จะเซ็นสัญญาเซนเตอร์แบ็กรายใหม่ในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์ หลังจากที่ยอมรับว่าโชโกดานมุสตาฟี่จะพลาดลงสนามในช่วงต้นฤดูกาลหน้า แนวรับชาวเยอรมันได้ถูกเปลี่ยนตัวออกระหว่างเกมที่ เอฟ เอ ครับ รอบรองชนะเลิศที่อาร์เซนอลเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปได้ สองต่อศูนย์ จากการปะทะกับราฮิมสเตอร์ลิง โดยมุสตาฟี่ได้รับการสแกนในช่วงต้นสัปดาห์ และหลังจบเกมนัดสุดท้ายของฤดูกาลที่พวกเขาเอาชนะวัตฟอร์ด สามต่อสอง อาร์เตต้าก็เปิดเผยระยะเวลาอาการบาดเจ็บของเจ้าตัว มันเป็นเรื่องน่าขมขื่น เฮดโค้ชอาร์เซนอลกล่าว เส้นเอ็นของเขาฉีกกระชากกระดูก และมันเป็นธรรมดาที่จะต้องพักหลายสัปดาห์ เมื่อถูกถามว่าแนวรับรายนี้จะพลาดลงสนามในช่วงเริ่มต้นฤดูกาล สองพันยี่สิบถึงสองพันยี่สิบเอ็ด ที่จะกลับมาเตะวันที่ สิบสอง กันยายนใช่หรือไม่ อาร์เตต้าก็ตอบทันที ใช่ ตัวเขาจะพลาดมัน วิลเลียนตัดสินอนาคตหลังจบนัดชิง เอฟ เอ ครับ วิลเลียน มิดฟิลด์ตัวรุกบราซิล จะทำการตัดสินใจและเปิดเผยอนาคตของตัวเอง หลังจบเกม เอฟ เอ ครับ รอบชิงชนะเลิศ ซึ่งจะเป็นเกมสุดท้ายกับเชลซี เคียซูรับเซียน ตัวแทนของวิลเลียน เปิดเผยว่าเวลานี้นักเตะได้รับข้อเสนอที่น่าสนใจ จาก ห้า สโมสร โดย สอง ใน ห้า เป็นทีมพรีเมียร์ลีกที่ไม่มีการเปิดเผยชื่อ โดยก่อนหน้านี้มิดฟิลด์แซมบ้าเคยมีข่าวกับอาร์เซนอล ท็อตแนมฮอตสเปอร์ และแมนยู ผมไม่คิดว่าเขาจะเปลี่ยนใจ หรืออะไรทำนองนั้น เขายังมีแนวทางของตัวเองในแบบเดิม ซูรับเซียนกล่าว เราได้รับข้อเสนอใหญ่ๆจากเมเจอร์ลีกที่ต้องการให้เขาย้ายตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคมแล้ว แต่เขาอยากจบซีซั่นกับเชลซี และหลังจบซีซั่นนี้เขาจะตัดสินใจ เขามีสองข้อเสนอใหญ่ๆจากทีมพรีเมียร์ลีกวางอยู่บนโต๊ะ หนึ่งข้อเสนอจากเมเจอร์ลีก และอีกสองข้อเสนอจากทีมยุโรป เขาจะตัดสินใจหลังจากเกมสุดท้ายของซีซั่น ทั้งนี้วิลเลียนจะลงเล่นเกมสุดท้ายในศึก เอฟ เอ ครับ รอบชิงชนะเลิศเจอกับอาร์เซนอล สนามเวมบลีย์วันที่ หนึ่ง สิงหาคมนี้ แต่จะไม่อยู่กับทีมต่อในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนัด สอง เยือนบาเยิร์นมิวนิกในอีกหนึ่งสัปดาห์ถัดไป เพราะโอกาสตกรอบมีสูงมาก หลังจากแพ้คาบ้านนัดแรก ศูนย์ต่อสาม ก่อนหน้านี้มีข่าวว่าวิลเลียนอาจจะเปลี่ยนใจตกลงสัญญาฉบับใหม่กับเชลซี ภายในสัปดาห์นี้ แต่จากการให้สัมภาษณ์ของซูรับเซียน น่าจะปิดโอกาสดังกล่าวไปเรียบร้อย อาร์เตต้าลั่นพร้อมพาอาร์เซนอลโค่นเชลซีนัดชิง เอฟ เอ ครับ มิเกล อาร์เตต้าผู้จัดการทีมอาร์เซนอลคาดหวังถึงชัยชนะเหนือเชลซี ในเกมนัดชิงชนะเลิศ เอฟ เอ ครับ ที่จะเปิดฉากขึ้นในอีกไม่กี่วันข้างหน้า เพื่อจบฤดูกาล สองพันสิบเก้าถึงสองพันยี่สิบ แบบสวยงามสุดๆ นับตั้งแต่ผมรับงานคุมทีมอาร์เซนอลเมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมปีก่อน ก็มีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นมากมายนับไม่ถ้วน ทั้งเรื่องดี เรื่องร้าย ซึ่งผมมองอุปสรรคเหล่านั้น เป็นเพียงก้อนหินที่ขวางทางเดินอยู่ และเชื่อว่าจะสามารถก้าวผ่านมันไปได้ทั้งหมด อดีตมือขวาเป๊ปกล่าวผ่านเว็บไซต์ทางการ จากวันนั้นถึงวันนี้ ผมกับทีมงานและนักเตะ ช่วยกันสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆขึ้น จนดูดีได้ในหลายๆด้านแล้ว แน่นอนว่าการสนับสนุนจากแฟนๆเองก็มีส่วนสำคัญด้วยเช่นกัน ฤดูกาลนี้เหลือการแข่งขันอีกหนึ่งนัด ซึ่งผมถือว่าสำคัญสุดๆ และมันอาจเป็นโอกาสดีที่ทำให้เราได้ฉลองกันในตอนท้าย เพราะหวังว่าจะสามารถเอาชนะเชลซี คว้าแชมป์ เอฟ เอ ครับ พร้อมโควต้าลุยศึกยูโรปาลีกมาครองได้สำเร็จ